ทีนี้มาติดตามในเรื่องของราคาอาหารสัตว์แล้วก็ปุ๋ยตอนนี้ค่ะ เห็นว่ามีแนวโน้มที่ขึ้นราคานะพี่เบาเกรียงนะ
ครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านก็ได้มีการกำชับทุกฝ่ายเลยค่ะ ให้คุมเข้มการกักตุนแล้วก็การฉวยโอกาสขึ้นราคาทางอาหารสัตว์แล้วก็ปุ๋ยค่ะ โดยนายไกรสรวิสิตวงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นประธานการประชุมสำรวจปริมาณแล้วก็ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วก็ปุ๋ยของผู้ประกอบการรับซื้อค่ายวัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ย ตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อกำหนดแนวการปฏิบัติแล้วก็บูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัด เพื่อป้องกันการกักตุนแล้วก็ฉวยโอกาสที่จะขึ้นราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วก็ปุ๋ยของผู้ประกอบการรับซื้อและค่ายวัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยในพื้นที่ค่ะ
ครับผู้ว่าแกได้กำชับให้มีการดำเนินการใน3ขั้นตอนครับคือบังคับใช้กฎหมายป้องกันปราบปรามที่อาจจะเกิดขึ้นและก็ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามนโยบายเนื่องจากสถานการณ์วัตถุดิบอาหารสัตว์และกับปุ๋ยขาดแคลนส่งผลให้มีราคาสูงขึ้นซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการเลี้ยงสัตว์นะครับเกษตรกรเป็นอย่างมากนายกจึงได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์เร่งแก้ไขและก็ควบคุมนะครับมิให้ผู้ประกอบการกักตุนฉวยโอกาสขึ้นราคาหากพบการกระทำผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ท่านนายกก็สั่งกันมาเองกับน้องยิงออมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่านี่ไล่จังหวัดเลยทำบุบเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะ อืม
สุราษฎร์นี่ไล่อำเภอเลยนะครับ
ค่ะ